We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. From Paris down to Turkey, we've won the fucking lot.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับเฮียฮอตอีกแล้วนะครับ กับวิเคราะห์ทีเด็ด VIP นะครับ วันนี้ก็วันเสาร์ที่ หนึ่ง สิงหานะครับ วันเสาร์ที่ หนึ่ง สิงหาเราเริ่มต้นเดือนใหม่กันแล้วนะครับ ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับ เราไปขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรากันก่อนนะครับ ใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยนะครับ ไม่โกงไม่เกรียนนะ กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะครับ กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลย สมัครฟรีแค่เติมทุนเล่นเท่านั้นนะครับ พร้อมรับของขวัญนะครับ เป็นเสื้อลิขสิทธิ์แท้ทีมชาติไทย แล้วก็แก้วเยติไปใส่น้ำดื่มกันได้เลยนะครับ แล้วก็เข้ากลุ่ม VIP ที่เราแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนนะครับ เรามีกลุ่ม VIP ที่แจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนนะครับ และบอลทุกคู่ที่แจกนะครับ เราคัดมาแล้วนะครับว่ามีโอกาสได้มากกว่าโอกาสเสียนะครับ แล้วเราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ คืนนี้นะ คืนนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็เกือบเที่ยงคืนนะครับ บอล เอฟ เอ ครับนะครับ นัดชิงชนะเลิศนะครับ ชิงชนะเลิศนะครับ คืนนี้จะเป็นนัดชิงแล้วนะครับ ระหว่างเชลซีกับอาร์เซน่อลนะครับ ก็บอกว่า สองทีมนี้นะครับ อ่า พลาดถ้วยกันมาแล้วก็มีแค่ถ้วยเดียวให้ลุ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถิติ ห้า นัดล่าสุดของทั้งคู่กันเลยนะครับ สถิติ ห้า นัดล่าสุดนะครับ ก็บอกว่าเชลซีนะครับ ดูเหนือกว่านะครับ จากการที่ชนะไปถึง สาม นัด แล้วก็แพ้ หนึ่ง นัด แล้วก็เสมอไป หนึ่ง นัดนะครับ ส่วนอาร์เซน่อลนะครับ ชนะไปแค่ หนึ่ง นัดเดียวนะ แต่ถ้าดูจากสถิติตรงนี้นะครับ มันกลายเป็นว่าบ้านใครบ้านมันนะครับ บ้านใครบ้านมันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คืนนี้เล่นสนามกลางนะ คืนนี้เล่นสนามกลางนะครับ ส่วนสูงแรกนะครับ เรามาดูที่สูงแรกกันนะครับ เรามาดูที่สูงแรกกันนะครับ ก็พบว่า สี่จากห้าเกมล่าสุดนะครับ สูงแรกก็แตกไปนะครับ เพราะว่าคู่นี้ครับขุมกำลังนะครับ ก็เป็นตัวดีทั้งสองทีมเลยนะครับ เป็นนักเตะมีชื่อเสียงนะครับ มี world class นะครับ ทั้งสองทีมนะ เพราะฉะนั้นนะครับ การเล่นบอลก็ใส่กันนะครับ มีโอกาสทำประตูได้มากในในครึ่งแรกนะครับ ส่วนสูงเต็มเกมนะครับ สูงเต็มเกมนะครับ ก็แตกไปจาก สี่จากห้าบินนะครับ และที่สำคัญนะครับ สามเกมล่าสุดนะครับ ยิงกันถึง สาม ประตู สี่ ประตูเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสูงแรกนะครับ อ่า สูงเต็มเกมแล้วก็สูงแรกน่าเล่นมากนะครับ คืนนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติ ห้า นัดล่าสุดของเชลซีกันก่อนนะครับ ห้า นัดล่าสุดของเชลซีก็พบว่าเชลซีนะครับ สามจากห้าเกมล่าสุดนะครับ ก็ชนะนะครับ ก็ชนะไป สามถึงจากห้าเกมล่าสุดนะครับ เกมล่าสุดนะครับ ก็ชนะวูฟแฮมตันนะครับ ในบ้านนะครับ ไป สองประตูต่อศูนย์ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ เกมนี้เชลซีก็ชนะไป สองประตูต่อศูนย์ แล้วก็ไปแพ้ลิเวอร์พูลไป ห้า ประตูต่อสามนะครับ เป็นเกมสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกนะ อ่า แล้ว แล้วก็ไปชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สามประตูต่อหนึ่งนะครับ โอ้ อ่า ดูจากตรงนี้ครับ เชลซีนะครับ ค่อนข้างจะเจอดีกับทีมใหญ่นะครับ ส่วนสูงแรกนะครับ สูงแรกของเชลซีนะครับ ก็ต้องบอกว่าโหดมากเลยนะครับ นี่นะครับ ห้าจากห้าบินล่าสุดสูงแรกแตกหมดเลยนะครับ ห้าจากห้าบินล่าสุดสูงแรกแตกหมดเลยนะครับ และดูจากสถิติของเชลซีห้าเกมล่าสุดนะครับ เชลซีนะครับชอบยิงครึ่งแรกนะครับ ชอบยิงครึ่งแรกมากอย่างน้อยหนึ่งประตูเชลซีต้องยิงในครึ่งแรกนะครับ ไม่ว่าจะเจอทีมใหญ่หรือทีมเล็กนะครับ อย่างน้อยหนึ่งประตูเชลซีต้องมีนะครับในครึ่งแรกหนึ่งลูกนะ ส่วนสูงเต็มเกมนะครับของเชลซีนะสามจากห้าบินล่าสุดนะครับ ก็แตกกันไปนะครับสามจากห้าบินล่าสุดก็แตกกันไปนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าลุ้นจริงๆนะครับเชลซีสำหรับสูงแรกและสูงเต็มเกมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถิติของอาร์เซน่อลกันก่อนนะครับ โหสถิติของอาร์เซน่อลกับเชลซีนะครับก็พอๆกันเลยนะครับสามจากห้าเกมล่าสุดนะครับอาร์เซน่อลก็ชนะมาเหมือนกันนะครับชนะสามจากห้าเกมล่าสุดนะครับเกมล่าสุดก็ ชนะวอตฟอร์ดไปสามประตูต่อสอง สามประตูต่อสองนะครับทำให้วอตฟอร์ดก็ตกชั้นพรีเมียร์ลีกไปนะครับฤดูกาลนี้นะ แล้วก็ไปแพ้แอสตันวิลล่าหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้สองประตูต่อศูนย์นะขนาดแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอาร์เซน่อลยังปราบลงนะครับก็เหลือเชื่อนะครับแล้วก็ชนะลิเวอร์พูล สองหนึ่ง ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าอาร์เซน่อลนะครับเจอทีมใหญ่นะครับสู้ตายนะครับแต่ว่าเวลาเจอทีมเล็กก็ ไปอีกแบบหนึ่งนะครับส่วนสูงแรกของอาร์เซน่อลนะครับก็ต้องบอกว่านี่เลยครับสถิติห้าเกมล่าสุดของอาร์เซน่อลครับสูงแรกยิงกระจายนะครับสูงแรกยิงกระจายนะครับอาร์เซน่อลนะครับยิงครึ่งแรกนะครับสี่จากห้าเกมล่าสุดเลยนะครับสี่จากห้าเกมล่าสุดอาร์เซน่อลต้องยัดสกอร์ใส่คู่ต่อสู้ ในครึ่งแรกได้อย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับ มีแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับที่อาร์เซน่อลยิงประตูครึ่งแรกไม่ได้ก็คือเกมที่แพ้แอสตันวิลล่าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเกมนั้นนะครับอาร์เซน่อลยิงประตูไม่ได้แล้วก็แพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยนะครับห้าจากห้าบินล่าสุดของคู่อาร์เซน่อลนะครับแตกกันไปเต็มๆนะครับ ส่วนสูงเต็มเกมนะครับสูงเต็มเกมของคู่นี้นะของอาร์เซน่อลนะครับก็สามจากห้าบินนะครับก็แตกไปนะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือนัดล่าสุดนะครับก็แตกกันไปนะครับชนะวอตฟอร์ดไปสามประตูต่อสอง สามประตูต่อสองนะครับก็กลายเป็นห้าลูกนะครับสูงเต็มเกมก็แตกกันไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคาที่เปิดมาคืนนี้นะครับว่าจะเปิดมายังไงนะถ้าเปิดมาสวยๆมันก็น่ากดนะครับ โอเคครับราคาที่เปิดมาคืนนี้กลายเป็นว่าเชลซีต่ออาร์เซน่อลนะครับปอปอนะน้ำเก้าสิบนะครับแล้วก็อาร์เซน่อลนะครับน้ำแดงเลยนะครับน้ำแดงน้ำเต็มเลยนะครับ ก็ถ้าดูจากราคาที่เปิดมานะครับก็เชลซีนะครับด้วยตัวผู้เล่นของเชลซีแล้วก็ราคาที่เปิดมาขนาดนี้นะครับเฮียขอไปฝั่งเชลซีนะครับเฮียขอไปฝั่งเชลซีนะครับทุกราคาเลยนะ เฮียคิดว่านะครับคืนนี้ภายในเวลาเก้าสิบนาทีนะเชลซี ชนะอาร์เซน่อลได้สบายเลยนะครับก็ดุเดือดนะครับคู่นี้ครับเพราะว่าเป็นบอลลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับแต่ว่าแข่งกันในสนามกลางนะครับแข่งกันในสนามกลางนะส่วนสูงเต็มเกมสามลูกนะครับจากสถิติของทั้งคู่นะครับโดยทั้งคู่นะครับชอบยิงประตูมากเลยนะครับ อ่าสูงสูงเต็มเกมเปิดมาที่สองลูกครึ่งนะครับก็ต้องบอกว่า อ่า จากสถิตินะครับสองลูกครึ่งไม่ใช่ปัญหานะครับกดได้สบายนะครับกดได้สบายนะแล้วก็น้ำเก้าสามนะครับส่วนต่ำน้ำเก้าห้านะครับ โอ้น้ำเยอะมากนะครับเป็นอะไรที่เสี่ยงนะครับเราต้องแบกรับความเสี่ยงในในราคาน้ำที่เปิดมาตรงนี้นะเพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นยังไงนะครับเฮียขออยู่ที่สามลูกนะครับ เฮียมองว่าอาจจะยิงกันถึงสามลูกนะครับเพราะว่าสถิติของคู่ของของทั้งคู่นะอ่ายิงประตูเยอะครับยิงประตูเยอะแถมทั้งคู่นะครับยังมีกองหน้าที่ร้ายกาจกันทั้งสองทีมเลยนะ เพราะฉะนั้นสูงเต็มเกมกดได้เลยนะครับสูงเต็มเกมกดได้เลยส่วนมาดูสูงแรกนะครับสูงแรกเปิดมาที่หนึ่งลูกน้ำเก้าเจ็ดนะครับแล้วก็ราคาต่ำก็น้ำแปดเก้านะครับ อ่า ดูจากน้ำที่เปิดมาตรงนี้นะครับก็อาจจะมองว่าอ่าไม่น่าจะชนะขาดนะครับไม่น่าจะยิงครึ่งแรกนะครับไม่น่าจะยิงครึ่งแรก อาจจะยกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ แต่ว่าเฮียจากสถิติของทั้งคู่นะครับมันชอบยิงครึ่งแรกมากเลยนะครับสองทีมนี้ชอบยิงครึ่งแรกมากเพราะฉะนั้นนะครับสูงแรกหนึ่งลูกแล้วก็ครึ่งควบลูกนะครับเฮียขอกดนะครับ สูงแรกหนึ่งลูกแล้วก็ครึ่งควบลูกเฮียขอกดนะครับเฮียขอกดนะครับ อ๋อข้อสรุปนะครับกลายเป็นว่าบอลเต็งคืนนี้นะครับเฮียขออยู่เชลซีนะครับแล้วก็จะกอสกอร์สูงก็กดไปเลยนะครับสกอร์สูงกดได้ไปเลยนะส่วนสูงแรกนะครับอยู่ที่หนึ่งลูกแล้วก็ครึ่งควบลูกนะครับเฮียจะขอกดสองราคานี้นะ แล้วก็จบแค่นี้นะครับอย่าลืมนะครับใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยนะครับไม่โกงไม่เกรียนนะกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นนะครับพร้อมเข้ากลุ่ม VIP ที่เราแจกทีเด็ดบอลกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ และบอลทุกคู่ที่แจกนะครับคัดมาแล้วนะครับคัดมาแล้วว่ามีโอกาสได้มากกว่าโอกาสเสียนะครับ มีโอกาสได้มากกว่าโอกาสเสียเพราะฉะนั้นนะครับ กดเข้ามาสมัครกันได้เลยนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับ